วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบต.บึงพระจัดกิจกรรมเก็บภาษีเคลื่อนที่บริเวณหมู่เก้า ตำบลบึงพระ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งบรรยากาศช่วงเช้านะก็มีผู้คนและเจ้าหน้าที่ ค่อยๆทยอยเดินทางมาบริเวณ สถานที่ซึ่งเป็นบ้านพักของอบต.ติ๋ม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหมู่เก้าของตำบลบึงพระนี้เอง กิจกรรมในช่วง แรกก็เป็นกิจกรรมของ การเก็บภาษีเคลื่อนที่ของอบต.บึงพระ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามครับ
น้ำขนมกินก็ได้เลยเนี่ยเสียบปลั๊กคอยยังไม่มาเลยเนี่ย
ครับก็ สวัสดีพี่น้องหมู่ที่เก้านะครับ หมู่ที่เก้าบึงพระของเราวันนี้ก็มีกิจกรรมที่ ดำเนินการก็มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องการเสียภาษี เคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง ก็เตรียมอุปกรณ์และก็มีป้ายแนะนำบางส่วนตั้งเอาไว้บริเวณบ้าน หลังจากนั้น นะผู้ที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีนะก็เริ่มทยอยมาที่โต๊ะบริการของอบต.ดังที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ
พอถามปุ๊บพอดีที่นาไม่รู้ไอ้เรื่องภาษีอะเนาะเลยก็บอกว่าไม่รู้สิ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เขามาเก็บภาษีแล้วเดี๋ยวจะถามให้เนาะนะเดี๋ยว
ที่องค์การบริหารส่วนตำบล
ทะเบียนบ้านเขาอยู่ในพื้นที่อยู่ใช่ไหมคะ
อ่า
อ่าหลังหลังที่เขาอยู่อ่ะจะไม่เสีย
แล้วก็ การยืนยันตัวตน บัตรประชาชนใบเดียวรักษาโรคทุกที่นะครับก็วันนี้ เราประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องหมู่ที่เก้าของเรา ได้มาร่วมกิจกรรม
สำหรับกิจกรรมช่วงที่สองนี้ก็เป็นกิจกรรมยืนยันตัวตน และก็สแกนใบหน้าด้วยบัตรประชาชน เพื่อใช้สิทธิ์ในการ เวลาเจ็บป่วยก็สามารถรักษาได้ทุกสถานที่นะครับที่เป็นโรงพยาบาลในประเทศไทย นะก็เป็นกิจกรรมที่รพสต.นะตำบลบึงพระมาบริการถึงที่เลยครับ ทั้งด้านผู้คนก็ทยอยมาใช้สิทธิ์นี้ มากันเรื่อยๆครับทั้งใกล้และไกล บ้านไกลหน่อยก็เดินมาบ้านไกลหน่อยก็ใช้ยวดยานนะก็เป็นเรื่องของการตื่นตัวในเขตหมู่เก้าตำบลบึงพระซึ่งมายืนยันใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่มีวัยรุ่น เด็กก็มีครับ ส่วนนี้ก็เป็นกิจกรรมพิเศษครับกิจกรรมเสริมความหล่อ กิจกรรมตัดผมซึ่งอบต.ติ๋มท่านก็อนุเคราะห์ให้เป็นอย่างดีแล้วครับ ก็มีผู้มาใช้บริการพอสมควรทีเดียว และนี่เป็นกิจกรรมพิเศษซึ่งนานๆจะมีทีครับคือกิจกรรม สูบลมให้กับ รถจักรยานเนี่ย พี่ป้าน้าอา จักรยานใครไม่ค่อยมีลมเรียกใช้อบต.ติ๋มได้เลยครับแม่อบต.ติ๋มนี่เรียกง่ายใช้คล่องครับ ครับกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยดีนะทางด้านสถานที่ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะผู้คนก็ทยอยมาก็ขอขอบคุณอบต.บึงพระรพสต.บึงพระอบต.ติ๋มที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และก็ชาวบ้านทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้สวัสดี